If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ Facebook กลุ่มแล้วก็ ไอ จี นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเย็น ปืนดรอปโอบาตัวจริงชนไก่เหตุผิดวินัย มิเกล อาร์เตต้ากุนซืออาร์เซนอลออกมาเปิดเผยก่อนเกมนอร์ทลอนดอนดาร์บี้กับสเปอร์ว่าปีแอร์เอมริกโอบามยองกองหน้ากัปตันทีมถูกดรอปออกจาก สิบเอ็ด ตัวจริง เนื่องด้วยเหตุผลเรื่องวินัย เกมบิ๊กแมตช์ที่เอมิเรตสเตเดียมซึ่งเดิมทีหลายคนก็คาดกันว่าโอบามยองจะต้องลงตัวจริงในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้า ซึ่งก็ทำผลงานได้ดีมาตลอดในช่วงหลัง กับการโยกจากริมเส้นฝั่งซ้ายมารับบทนักเตะหมายเลขเก้า อย่างไรก็ตามก่อนเกมจะเริ่มขึ้น มิเกล อาร์เตต้านายใหญ่เดอะกันเนอร์ได้ยืนยันผ่านสกายสปอร์ตถึงสาเหตุที่โอบามยองต้องหลุดจากทีมตัวจริง ไปอยู่บนม้านั่งสำรอง ก็เพราะเหตุผลด้านระเบียบวินัย อันที่จริงเขาจะได้ลงเล่นตัวจริง เรามีปัญหาเรื่องวินัย เราได้วางกฎระเบียบเอาไว้ และเราก็ก้าวต่อไป เขาจะอยู่บนม้านั่งสำรอง ไม่ไม่มีอะไรจะบอกเพิ่มเติมอีกแล้ว เราจะเก็บมันไว้เป็นเรื่องภายใน เรามีกระบวนการที่เราต้องเคารพทุกๆเกม อาร์เตต้ากล่าว โชเซ่ มูรินโญ่ มันเป็นความผิดพลาดของโอลิเวอร์ เราโชคร้ายมากที่มีผู้ตัดสินที่ดีแบบนี้ โชเซ่ มูรินโญ่ กุนซือฝีปากกล้าของท็อตแนมฮอตสเปอร์ ออกมากล่าววิจารณ์ถึงการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินยกชุด ที่แจกทั้งจุดโทษและใบแดง จนทำให้ลูกทีมของเขาบุกไปพ่ายอาร์เซนอลสองต่อหนึ่ง เมื่อคืนที่ผ่านมา ในเกมดังกล่าวขุนพลไก่เดือยทอง มาเสียจุดโทษในช่วงนาทีที่ หกสิบสี่ หลังจากนั้นอีกไม่กี่นาทีต่อมา เอริกลาเมล่าจะโชว์ความเป็นตัวของตัวเองออกมา ในการฟาดแขนเสยใต้คางของเคียแรนเทียนี่ทำให้เจ้าตัวโดนใบแดงไล่ออกจากสนาม ก่อนที่จะจบ เก้าสิบ นาที และเป็นชัยชนะของพลพรรคเดอะกันเนอร์ ซึ่งหลังจบเกมนายใหญ่ชาวโปรตุเกส ก็ได้ออกมาคอมเมนต์ถึงการทำหน้าที่ของไมเคิลโอลิเวอร์และพอเทียนี่ที่นั่งบัญชาการอยู่ในห้อง วี เอ อาร์ คำถามที่เกิดขึ้นแต่เป็นไปไม่ได้เมื่อพวกเขาไม่พูดกับผู้ตัดสินไมเคิลโอลิเวอร์ในการหาคำตอบ บางทีมันอาจจะรวมไปถึงพอเทียนี่ที่คุมห้อง วี เอ อาร์ และคีเวนเฟรนให้ข้อมูลมา เขาบอกว่าผู้ตัดสินแจ้งกับเขามาว่า การตัดสินในครั้งนี้มันชัดเจน และ วี เอ อาร์ ก็ไม่ได้เห็นต่างออกไป จากซุ้มม้านั่งสำรองที่ผมอยู่ห่างออกไป สี่สิบถึงห้าสิบ เมตร ผมได้ดูเหตุการณ์ผ่าน iPad ก็รู้เลยว่าผู้ตัดสินมีงานที่ยากในครั้งนี้ ผมไม่ได้บ่นอะไร แต่พอผมกลับไปดูที่ iPad มันคืออะไร ถ้าใครบางคนมีความเห็นที่แตกต่าง ก็คงเป็นแฟนบอลอาร์เซนอลที่มีตั๋วปี เพราะนั่นเป็นครั้งแรกที่ผมจะยอมรับมุมมองที่แตกต่างออกไป นอกเหนือจากนั้น ผมจะไม่ยอมรับมุมมองที่แตกต่างออกไป เนื่องจากมันเห็นได้ชัด มันเป็นความผิดพลาดของไมเคิลโอลิเวอร์ ผู้เล่นเหนื่อยกับการแข่งขันหลายนัด โค้ชก็เหนื่อย บางทีกรรมการอาจเหนื่อย เขามีเกมกลางสัปดาห์ในยุโรป บางทีเขาอาจจะเหนื่อยก็เป็นได้ โดยปกติผม ผมมีสถิติที่โชคร้ายเมื่อเจอเขาเกี่ยวกับการลงโทษของเขา มันน่าประหลาดใจ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเชลซี แมนยู หรือท็อตแนมฮอสเปอร์ มันไม่สำคัญหรอก ผมโชคร้ายมากที่มีผู้ตัดสินที่ดีแบบนี้ พิต้ารับ ปืนต้องไปแก้อาการลนช่วงท้ายเกม มิเกล อาร์เตต้า กุนซืออาร์เซนอลมองว่าทีมของเขาต้องแก้ปัญหาอาการลนช่วงท้ายเกม หลังจากที่เปิดบ้านเฉือนชนะท็อตแนมฮอสเปอร์สองต่อหนึ่ง กุนซือชาวสเปนิชเพิ่งพาทีมเปิดบ้านเฉือนเอาชนะคู่อริร่วมเมืองอย่างไก่เดือยทองไปสองต่อหนึ่ง ทำให้พวกเขาเก็บเพิ่มเป็น สี่สิบเอ็ด คะแนน โอกาสลุ้นไปฟุตบอลยุโรปยังเปิดกว้าง พวกเรามีฟอร์มการเล่นที่แข็งแกร่งตั้งแต่ต้นเกมเลย เราสร้างโอกาสได้เยอะมาก และเสียประตูจากโอกาสแรกของพวกเขา อาร์เตต้ากล่าวกับ บี บี ซี Sport หลังจบเกม ผมชอบการตอบสนองของทีมมาก พวกเราเล่นแบบใจเย็น จนท้ายที่สุดเราก็เอาชนะมาได้ การยิงประตูได้ก่อนหมดครึ่งแรก มันเป็นอะไรที่สำคัญจริงๆ เพราะจะทำให้เราอยู่ในตำแหน่งที่ดีในช่วงครึ่งหลัง แล้วพวกเราก็ทำประตูที่สองได้ พวกเราดูตื่นๆนิดหน่อยในช่วง สิบ นาทีสุดท้าย ซึ่งนั่นเป็นหนึ่งในสิ่งที่เราจำเป็นต้องพัฒนาต่อไปด้วยกันเป็นทีม การที่แฟนบอลได้ยิ้มและมีความสุข มันเป็นหนึ่งในเป้าหมายสูงสุดในฐานะผู้จัดการทีม ที่เป็นตัวแทนของสโมสรแห่งนี้ ลากาแฮปปี้พาทีมเข้าวิน รับ แอบโชคดีได้จุดโทษ อเลซองเดลากาเซตศูนย์หน้าของอาร์เซนอลยอมรับว่าพวกเขาโชคดีที่ได้จุดโทษ ในเกมที่เปิดบ้านเฉือนชนะท็อตแนมฮอสเปอร์สองต่อหนึ่ง ลากาเซตเพิ่งกลายเป็นคนสำคัญ ยิงประตูชัยจากลูกโทษ พาทีมแซงชนะคู่อริร่วมเมืองด้วยสกอร์สองต่อหนึ่ง ซึ่งเป็นเจ้าตัวเองที่ถูกดาวิสันซานเชสเข้ามาทำฟาวล์จนได้จุดโทษ แม้จะเป็นจังหวะที่เขายิงวืดไปแล้วก็ตาม มันมหัศจรรย์มาก เราอยากจะเอาชนะเกมนี้เพื่อพวกเรา เพื่อทีมและแฟนบอล วันนี้เราคิดถึงพวกเขามากจริงๆ มันเป็นเรื่องสำคัญมากที่ชนะเกมดาร์บี้ได้ ลากาเซตกล่าวกับ Sky Sport หลังจบเกม เป็นเกมที่ตึงเครียดจริงๆ นี่มันเป็นปัญหาของพวกเราเลย เมื่อเราขึ้นนำแล้วเรามักจะมีปัญหาในเกมจัดการเกมในช่วงท้าย เราต้องพัฒนาเรื่องนี้ แต่วันนี้เราก็เอาชนะได้ และเราก็สามารถเอาเวลาไปคิดถึงเกมวันพฤหัสบดี มันเป็นเรื่องที่สำคัญที่เอาชนะเกมแบบนี้ได้ ผมคิดว่าพวกเราโชคดีที่ได้จุดโทษ แต่ก็แน่นอนว่าผมแฮปปี้มาก เมื่อก่อนผมเคยยิงจุดโทษดวลกับยอริสมาแล้วหลายครั้ง ผมเลยมั่นใจ มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะมานั่งสำรองในเกมใหญ่แบบนี้ ผมไม่คิดว่าจะมีปัญหาอะไรกับโอบามยอง มันเป็นการตัดสินใจของโค้ช คุณคงต้องไปถามเขาเอง อาร์เตต้าเผยเปลี่ยนซาก้าออกเพราะเจ็บ มิเกล อาร์เตต้ากุนซือของอาร์เซนอลเผยเหตุผลที่เปลี่ยนตัวบูคาโยซาก้าออกจากสนามในเกมที่ทีมเปิดบ้านเชือดสเปอร์ เนื่องจากนักเตะมีอาการบาดเจ็บ แข้งวัย สิบเก้า ปีออกสตาร์ทเป็นตัวจริงให้ทีมในเกมลอนดอนดาร์บี้เมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาที่เปิดบ้านชนะไก่เดยทอง สองต่อหนึ่ง แต่ในช่วงพักครึ่งทีมเปลี่ยนเอานิโคลัสเปเป้ลงเล่นแทน ทางนายใหญ่ชาวสเปนออกมาเผยว่า สาเหตุที่เปลี่ยนตัวออกเนื่องจากซาก้ามีอาการบาดเจ็บ แต่ยังต้องรอเช็คให้ละเอียดอีกครั้งก่อนว่าจะรุนแรงแค่ไหน เราไม่รู้เลยเขารู้สึกเจ็บที่เอ็นร้อยหวาย ดังนั้นเราต้องตรวจสอบมัน อาร์เตต้ากล่าว ซาก้าเคยมีอาการบาดเจ็บเดียวกันนี้มาแล้วในช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาทำให้เจ้าตัวชวดลงสนามยูโรปาลีกที่เจอกับโม โดยในปีนี้เจ้าตัวก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักและทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ทำไป หก ประตูกับ เจ็ด แอสซิสต์ จากการลงสนาม สามสิบสี่ เกมทุกรายการ